ลุงแปงลุงแปง
อืม
เป็นหยังผัวคือย่านเมียครับ
ผัวคือย่านเมีย
ครับ
ห่วย จักแล้วลุงก็บ่ฮู้แล้วเนาะเฮียนฮู้ติ
ฮู้ครับคุณครูสอนครับ
คุณครูสอน
ครับ
ผัวย่านเมียย่านย้อนหยังวะ
หนึ่งบรรพบุรุษพาย่านสอง
บรรพบุรุษพาย่าน
ครับสองหมู่พาย่าน
สองหมู่พาย่าน
สาม สามอันนี้สำคัญเลยครับ
เออ
มันเป็นตาย่านครับ
มันเป็นอะไร สามนี่มันเป็นตาย่านติเออ
ครับ
ครูไหนมาสอนอ่ะ
ครูโตครับ
ว้า